สอนลูก นับสี่เหลี่ยมจัตุรัสในรถ ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหมาครับ นับสี่เหลี่ยมจัตุรัสจัตุรัสนี่คือมีด้านทุกด้านเท่ากันใช่ไหม
ใช่
อ่าก็มันจะแบ่งเป็นเช่นมันจะมีด้านเท่ากันก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งสองคูณสองสามคูณสามสามช่องคูณสามช่องแล้วก็สี่ช่องคูณสี่ช่องแบบนี้นะ โอเคนะอ่าอ่ะ ขั้นตอนแรกใส่หมายเลขเข้าไปก่อนครับนี่คือเทคนิคอ่ะใส่หมายเลขเข้าไป ทุกทุกช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ห้ามซ้ำกันนะ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เสร็จปั๊บอันไหนคือหนึ่งคูณหนึ่งอ่ามีหมายเลขอะไรบ้างเขียนให้หน่อย หนึ่งคูณหนึ่งหนึ่งช่องแบบนี้หนึ่งช่องแบบนี้ อันไหน หนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่
สอง
สองมีอะไรอีก
สี่ห้าหก
อ่าสองสี่ห้าหก สองสี่ห้าหก มีสี่อันนะ คราวนี้ต่อเป็นสองสองคูณสองแบบนี้ จัตุรัส ยังไง มีใครบ้างสองคูณสองแล้วชี้ดู มีหนึ่งมีสี่มีห้าใช่ไหมอ่าเขียนไว้หนึ่งสี่ห้าใส่วงเล็บไว้ก่อนนะนี่คือหนึ่งหนึ่งรูป มีไหนมีตัวไหนอีกที่เป็นสองคูณสอง
แปด
แปดอย่างเดียวใช่ไหมโอเคแปดนะแปดหนึ่งช่องโอเคเขียนว่าแปด เขียนอีกบรรทัดหนึ่งเลยจะได้ไม่ซ้ำกัน อ่ามีตัวไหนอีกที่เป็นสองคูณสอง
สองสามหก
อ่าชี้ชี้ชี้ เนี่ยสองสามแล้วก็หกโอเคสองคูณสองเนาะ โอเคอ่ะเขียนไว้สองคูณสอง สองสามแล้วก็หกใส่วงเล็บไว้ อ่าตรงนี้ก็วงเล็บนี้ที่ห้านะครับไม่มีแปดนะครับวงเล็บไว้ หลังห้า โอเคนะครับ อ่าผ่านนะครับต่อไปเป็น สามคูณสามมีอะไรบ้างสามคูณสามสามช่องคูณสามช่อง
สี่ ห้าหก เจ็ดแปด
อืมโอเคเขียนไปใส่วงเล็บไว้เลยวงเล็บลบนะ อ่านี่มีแค่อันเดียวไหมหรือว่ามีอีกไหมต่อไปเป็นสี่คูณสี่ สี่ช่องคูณสี่ช่องแบบนี้ก็คืออะไร
ทั้งหมด
อ่าทั้งหมดก็คือหนึ่งถึงเก้าโอเคหนึ่งขีดเก้าเลยก็ได้ ไม่ต้องเขียนเยอะอ้าวนับที่ว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเท่าไหร่ อันแรกหนึ่งคูณหนึ่งมีเท่าไหร่กี่อัน
สี่อัน
อ่าเขียนว่าสี่ อันที่สองกี่อัน สองคูณสองมีกี่อัน
สองคูณสองมีกี่อัน สาม
อ่าสามเขียนสามบวกสามไป สามคูณสามมีกี่อัน
หนึ่งอัน
อ่า บวกกับ สี่คูณสี่มีกี่อัน
สี่คูณสี่มีหนึ่งอัน
อ่า รวมกันเท่าไหร่รวมกัน
เก้า
อ่า ตอบเก้ารูปนะครับ โอเค อันนี้คือแท็กติกในการ หาจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเค